เตรียมพร้อม
คลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปดู
เตรียมพร้อมแล้วโอ้
การเตรียมความพร้อมนะครับ
ล้างอย่างดีนะ
การเตรียมความพร้อม
<laughs>
เปิดด่านไทยลาวบึงกาฬนะครับปากซันบึงกาฬนี่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับกำลัง ทางเทศบาลนะครับ ก็ กำลัง ให้ฝ่ายบรรเทาสาธารณภัยนะครับท่านผู้ชมมา
เปิดแล้ว
ทำความสะอาดนะครับกำลังทำความสะอาดกันใหญ่เลยครับท่านผู้ชม ทางขึ้นทางลงของด่านบึงกาฬปากซันนะครับ เปิดแน่ๆเลยครับท่านผู้ชมคงจะวันจันทร์นี้แหละนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็เป็นวันแรกปกติก็ตามถ้าตามรายงานก็เขาบอกว่าเปิดวันนี้นะเปิดวันนี้ก็ทำความสะอาดไปก่อนนะครับ เปิดวันอาทิตย์ก็ทำความสะอาดไปก่อนว่าคงไม่มีใครเดินทางวันอาทิตย์หรอกนะครับท่านผู้ชม วันจันทร์นะครับคงจะมีการเดินทางข้ามฟากระหว่างพี่น้องชาวลาวชาวไทยครับท่านผู้ชม เริ่มแล้วนะครับ เห็นบอกว่าจะเปิดถาวรเลยนะ เปิดถาวรเลยบึงกาฬปากซันนะครับท่านผู้ชมบ่าวบึงกาฬได้อ่านบทความในหนังสือพิมพ์ บางฉบับก็บอกว่าเปิดทั้งหมด 17 จังหวัดเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับด่าน สากลไทยลาวทั้ง ใต้ก็มีทางภาคตะวันออก แล้วก็เมียนมาก็มีนะครับ เปิดกันเยอะเปิดกันหมดเลยสำหรับฝั่ง ที่ติดกับลำน้ำโขงเปิดหมดเลยครับท่านผู้ชมเปิด 7-8 จังหวัดเปิดหมดเลย บางจังหวัดก็มี2ด่านก็มีนะ อย่างบึงกาฬอย่างหนองคายนี่มี2ด่านนะ หนองคาย มุกดาหารนี่ก็2ด่านนะครับท่านผู้ชม ก็บรรยากาศเก่าๆหวนคืนกลับมานะครับท่านผู้ชมครับ เป็นรถบรรเทาสาธารณภัยนะครับ มาล้างอัดฉีดนะครับ น้ำเพื่อทำความสะอาด บันไดขึ้นลงของ ทางไปที่จะไปเมืองปากซันนู่นนะครับท่านผู้ชมปากซันก็จะมา บ้านเราก็จะไปเมืองปากซันนะครับฝั่งทางโน้นก็ทำความสะอาดเหมือนกันครับวันนี้นะครับได้ข่าวว่าอย่างนี้นะ เตรียมความพร้อมกันเลยนะครับ มีหลายคนบอกว่าเราเปิดแต่เมืองไทยแล้วลาวเปิดไหมแล้วนี่ไม่ต้องห่วงครับท่านผู้ชมผู้หลักผู้ใหญ่ทางระดับบนระดับประเทศเขาคุยกันเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ถ้าไม่งั้นเขาก็คงไม่ทำแบบนี้นะครับไม่ต้องห่วงก็เปิดแน่นอนครับท่านผู้ชม แต่ขั้นตอนและวิธีการก็จะ เป็นยังไงก็คอยติดตามไปนะครับ ต้อง สักยา2เข็มมาอย่างนี้นะ <laughs> ถ้ามันสักยา2เข็ม วัคซีนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็จะไม่ได้ไปหรือยังไง จะมีวิธีการอย่างอื่นไหมถ้ามันสักนะครับ อย่างบ่าวบึงกาฬก็ไม่ได้สักละกลัวนะครับ สักแล้วก็ยังติดอยู่ก็ไม่รู้จะสักทำไมนะครับสำหรับยาวัคซีนนี้นะ บ่าวบึงกาฬไม่สักนะครับ ป้องกันเอาลมหายใจเนี่ยนะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมเปิดแล้วนะครับด่านพรุ่งนี้เลยใครอยากจะมาจะไป ก็ไปนะครับต้อง เอาฉีดยาป้องกัน โรคโควิด -19 แล้วไม่น้อยกว่า2เข็มมาอย่างนี้นะครับมีพาสปอร์ตนี้ นะครับ ก็คอยมาติดตามข่าวคราวที่ด่านนะครับท่านผู้ชมบ่าวบึงกาฬก็ไม่ได้ รู้อะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะเอาภาพบรรยากาศ ก่อนเปิดด่านมาให้กับแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ ทำความสะอาดกันใหญ่ครับท่านผู้ชม อันนี้คือภาพบรรยากาศ ด่านไทยลาว บึงกาฬปากซันนะครับท่านผู้ชมกำลังทำความสะอาดกัน ที่อื่นก็คงจะเหมือนกันนะครับวันนี้ด่านได้หลายด่านนะครับ ประเทศลาว ทางไหนบ้างทาง นครพนมแล้วมุกดาหาร ไปอุบลราชธานีมาอย่างนี้นะครับ ก็เปิดกันหมดนะครับท่านผู้ชม สำหรับ ด่านไทยลาวนะเป็นด่านสากลขนาดใหญ่ระดับจังหวัดนั่นแหละนะครับเปิดกันหมดเลย วันพรุ่งนี้นะครับทำการพรุ่งนี้ก็เปิดพรุ่งนี้เลยแต่จริงๆแล้วก็ตามกำหนดการก็เปิดวันนี้นะครับกำหนดวันนี้ก็มาทำความสะอาดไปก่อนนะครับอย่างที่ผู้ชมได้เห็นกันเนี่ยนะครับกำลังทำความสะอาดกันใหญ่เลยนะครับ
ออกทั่วโลกนะออกทั่วโลกนะ ออกทั่วโลกเลย เป็นช่อง YouTube
เปิดแล้วครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้เลยนะครับด่านไทยลาวบึงกาฬปากซันนะครับเปิดแล้ว เปิดถาวรด้วยว่าอย่างนี้นะไม่มีปิดมีเปิดมีปิดอีกแล้วจะเปิดถาวรเลยนะครับ ต่อไปตรงนี้ก็คงจะไม่เงียบเหงานะครับเมื่อเงียบเหงามา2 ปีโอ้เงียบเหงาจริงๆเลยนะครับ ไม่มีใครมาสักคนมีก็ นะครับ ช่วงนี้น้ำโขงก็กำลังพอดีน้ำโขงขึ้นทางประเทศจีนเขาปล่อยน้ำมาโอ้ก็สะดวกสบายเดินทางสะดวกครับข้ามไปเมืองปากซันนะครับ ถ้าไม่มีปัญหามากมายนะครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากก็บ่าวบึงกาฬก็อยากจะไปเที่ยวเมืองปากซันอยู่เหมือนกันนะครับคอยดูว่าจะไปได้ไหมนะครับ เขาจะให้ไปไหม แล้วคอยติดตามข่าวถ้าได้ไปโอ้คงจะดีมากๆเลยนะครับ ทำความสะอาดกันใหญ่ครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับ สะอาดสะอ้านดีมากๆเลยสำหรับพื้นที่ต้อนรับ บรรดา พี่น้องชาว ต่างประเทศก็ประเทศลาวนะครับท่านผู้ชมบ้านเขาก็กวาดล้างทำความสะอาดเหมือนกับบ้านเราเนี่ยนะครับ ติดตามไปนะครับโอ้ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็โอ้ทุกคนก็อยากภาวนาก็อยากจะให้เปิดด่านเปิดด่านเปิดด่านนะครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาเปิดแล้วนะครับท่านผู้ชม เปิดจริงๆจังๆทันทีนะครับบ่าวบึงกาฬก็ภาวนาอยากจะให้เปิดนะครับ พี่น้องชาวลาวชาวไทยจะได้ข้ามไปข้ามมานะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วยนะครับ